และนี่คือเรื่องที่คุณจะต้องรู้ก่อนที่คุณจะทานยาหอมเทพจิตรครับ ถ้าหากคุณมีอาการหน้ามืดวิงเวียนนะครับคลื่นเหียนอาเจียนคลื่นไส้นะครับ หรือมีอาการจิตใจห่อเหี่ยวนะครับ วิตกกังวลนะครับ มีความเครียดสูงทำให้รู้สึกว่าหัวใจเต้นไม่ค่อยดีนะครับ บางทีก็เต้นเหมือนจะเต้นผิดจังหวะนะครับ อาการเหล่านี้ครับ ยาหอมเทพจิตรสามารถช่วยให้สิ่งเหล่านี้ดีขึ้นได้ครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าตัวของยาหอมเทพจิตรครับ จะเป็นกลุ่มของตัวยานะครับที่ช่วยปรับการไหลเวียนของเลือดลมภายในร่างกายนะครับ เมื่อไหร่ที่เลือดลมเราดีครับ ระบบหัวใจนะครับ อวัยวะต่างๆครับ ไม่ว่าจะเป็นปอด ม้าม ตับนะครับ ส่วนต่างๆเหล่านี้ครับที่เลือดไหลผ่านไหลเวียนอยู่นะครับ จะเกิดการคล่องตัวนะครับ จึงทำให้ฮอร์โมนหรือภาวะสภาวะต่างๆในร่างกายของเราทำงานได้อย่างเป็นปกติดีขึ้นได้ครับ และก่อนที่เราจะทานยาหอมเทพจิตรนะครับ เราควรที่จะต้องทราบก่อนครับว่ายาหอมเทพจิตรคืออะไร และมีข้อระวังในการใช้ยาอะไรบ้าง เหมาะกับใครบ้างนะครับ ยาหอมเทพจิตรนะครับ เป็นยาสามัญประจำบ้านแผนโบราณนะครับ หมายถึงตัวยานะครับที่กระทรวงสาธารณสุขนะครับ ประกาศออกมาให้ประชาชนนะครับ สามารถมีไว้ในบ้านเรือนเพื่อรักษาโรคหรืออาการที่เป็นอยู่ได้เองนะครับ เนื่องจากว่าตัวยาค่อนข้างมีความปลอดภัยครับ ส่วนประกอบนะครับที่สำคัญของตัวยาในตำรับยาหอมเทพจิตรนะครับ มีสมุนไพรไทยนะครับ ประมาณ สี่สิบแปด ชนิดนะครับ ซึ่งจะแบ่งออกเป็นกลุ่มนะครับ อย่างเช่นจะมีกลุ่มของเกสรดอกไม้นะครับ ซึ่งจะมีรสหอมเย็นนะครับ จึงมีสรรพคุณที่ช่วยในการบำรุงดวงจิต บำรุงหัวใจนะครับ ส่งผลให้ความร้อนภายในร่างกายของเรานะครับ อยู่ในสภาวะที่สมดุลนะครับ ไม่ทำให้ร่างกายร้อนเกินไปนะครับ กลุ่มตัวยาสมุนไพรกลุ่มต่อมาคือกลุ่มของโกฐครับ ซึ่งมีรสสุขุมหอมนะครับ ดังนั้นนะครับจึงสามารถช่วยเรื่องของการแก้ไข้แก้ลมนะครับ บำรุงเลือด บำรุงกระดูกได้ดีครับ กลุ่มที่มีอยู่ในตำรับยาหอมเทพจิตรอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ ที่ช่วยในเรื่องของการบำรุงเลือด บำรุงร่างกายต่างๆได้ดี คือกลุ่มของกลุ่มสมุนไพรที่มีรสหอมต่างๆนะครับ เช่น กฤษณา ขอนดอก กะลำพักนะครับ กลุ่มนี้ครับจะช่วยบำรุงระบบเลือดของเราให้ไหลเวียนได้ดีขึ้นนะครับ แล้วใครที่สามารถทานยาหอมเทพจิตรได้บ้างนะครับ แน่นอนครับคำว่ายาหอมนะครับเหมาะที่สุดเลยนะครับก็ควรที่จะเป็นกลุ่มของผู้ที่สูงอายุนะครับหรือกลุ่มของบุคคลที่มีโรคที่เกี่ยวกับระบบการไหลเวียนเลือดนะครับไม่ว่าจะเป็นโรคหัวใจนะครับความเครียดนะครับโรคซึมเศร้าต่างๆพวกนี้นะครับเพราะว่าโรคและอาการเหล่านี้ครับส่งผลทำให้ระบบเลือดลมภายในร่างกายของเราครับเกิดความไหลเวียนแบบไม่ปกติขึ้นมานะครับส่งผลให้ฮอร์โมนนะครับและระบบต่างๆทำงานอย่างผิดเพี้ยนไปนะครับฤทธิ์ของตัวยาหอมเทพจิตรนี้ก็สามารถที่จะช่วยปรับระบบอะไรต่างๆได้ดีนะครับในผู้สูงอายุมักจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของโรคลมนะครับมันจะมีอาการหน้ามืดวิงเวียนใจสั่นหรือบางคนจะสะดุ้งตื่นตอนกลางคืนบ่อยอยู่ในสภาวะที่ตกใจง่ายนะครับก็สามารถทานยาหอมเทพจิตรนะครับในการช่วยแก้ไขสิ่งเหล่านี้ได้ครับ ลักษณะของตัวยาหอมหรือชนิดของตัวยานะครับในปัจจุบันนะครับจะมีอยู่สองรูปแบบครับคือในรูปแบบชนิดเม็ดและในรูปแบบชนิดบดผงนะครับสำหรับการทานยาหอมเทพจิตรในการรักษาอาการหน้ามืดวิงเวียนนะครับให้ทานห่างประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงนะครับโดยในหนึ่งวันไม่ควรทานเกินสามครั้งครับ และเราจะมาดูข้อควรระวังในการใช้ยาหอมเทพจิตรกันบ้างนะครับ ยาหอมเทพจิตรครับส่วนผสมหลักๆเลยนะฮะที่มีอยู่มากที่สุดในตำรับคือดอกมะลิครับและจะมีกลุ่มของเกสรของดอกไม้ต่างๆอีกหลายตัวครับดังนั้นนะครับ เกสรดอกไม้ต่างๆเหล่านี้อาจจะมีผลกระทบนะครับต่อคนที่มี โรคภูมิแพ้อยู่ครับ จะทำให้ภูมิแพ้เกิดกำเริบนะครับอาจจะมีอาการจามนะครับไอนะครับหรือมีอาการขอบตาบวมขึ้นมาได้นะครับเกิดภาวะหายใจติดขัดนะครับสิ่งเหล่านี้ครับเป็นผลข้างเคียงที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับในคนที่มีโรคประจำตัวในกลุ่มของภูมิแพ้นะครับดังนั้นเมื่อมีอาการเหล่านี้นะครับควรที่จะหยุดทานยาทันทีแล้วปรึกษาแพทย์แผนไทยที่จ่ายยาให้นะครับ ข้อควรระวังข้อที่สองนะครับยาหอมเทพจิตรครับควรที่จะใช้ด้วยความระมัดระวังในกลุ่มของคนไข้ที่ทานยากลุ่มของการป้องกันการจับตัวของเลือดนะครับหรือยาละลายลิ่มเลือดต่างๆนะครับในจุดนี้นะครับคนที่มีปัญหาในเรื่องของโรคหัวใจนะครับโรคไขมันนะครับเส้นเลือดสมองตีบต่างๆนะครับสำหรับผู้ที่ทานยาโรคประจำตัวนะครับซึ่งประกอบด้วยแอสไพรินนะครับวาฟารินนะครับหรือพาวิกนะครับ กลุ่มนี้นะครับควรที่จะอยู่ภายใต้คำแนะนำการใช้ยาและขนาดที่เหมาะสมนะครับกับแพทย์แผนไทยนะครับข้อควรระวังข้อที่สามนะครับเนื่องจากนะครับในตำรับของยาหอมเทพจิตรมีส่วนผสมของการบูรนะครับดังนั้นนะครับในผู้ที่มีภาวะพร่องของตับหรือไตนะครับในการขับของเสียออกจากร่างกายนะครับก็ควรใช้ด้วยความระมัดระวังครับ เมื่อเราทราบถึงข้อควรระวังและวิธีการใช้งานที่ถูกต้องแล้วเราจะสามารถทานยาสมุนไพรได้อย่างปลอดภัยครับถ้าคุณสนใจสาระดีๆเกี่ยวกับข้อมูลสุขภาพและการใช้ยาสมุนไพรแบบนี้นะครับคุณสามารถกด subscribe นะครับและกดติดตามได้ที่ช่อง YouTube Channel ช่องนี้นะครับทุกครั้งที่หมอมีคลิปดีๆแบบนี้นะครับคุณจะได้รับชมคลิปดีๆแบบนี้ก่อนใครครับ